Ploy and Pete Story ค่ะ
เราชั้น8นะครับ
เราจะเรา
ก่อนเลยครับ ปิดเลยครับ
เขาบอก
โชคดีมากเลยอ่ะเราได้ชั้น8อ่ะ
อันที่แบบหายากมากต้องจองล่วงหน้านะ
ใช่ใช่
ไปคว้าทัน
โชคดีเดี๋ยวไปดูห้องดีกว่าเพราะว่าชั้น8น่าจะไม่มีอะไรบังไม่มีต้นไม้บัง
ชั้น 8 ห้องสวย
ไม่ใช่นี่808
อ้าวเหรอ อันนี้
ทางโน้นทางโน้นปะ
เราก็ไม่เห็นทะเลสิ
801ทางไหนครับ อ๋อทางนี้ เราจองห้องซีวิวนะ จะได้เห็นซีวิวกี่ห้องเนี่ย
อุ้ยแม่นี่
อันนี้802
ไปเปิด
Ploy ห้อง802นะครับ Pete 801นะครับ
เอาเปิดนะ ตอบแล้ว
การเสียบ
คนนี้เขาประกอบ
Ploy การเสียบ
ก็ต่อกับย่าเข้าตรงนี้แล้วกัน
นี่ตรงนี้
พอจะนอนกับประกอบกับย่า
นี่ครับ
โอเค
เออไม่ค่ะสีขาวค่ะ สีขาว
นี่นะครับ ห้องประกอบ นี่อีกห้องหนึ่งนะครับ
เราได้ห้องซีวิวชั้น8ด้วยนะคะ
ดูหนังสือปิจี้
หนึ่ง
อ๋อหนังสือ
สองสาม
1 2 3 4 5 6 7 8
เขาหอบมา
โอ้การ์ตูนมาอ่าน 8
จากกรุงเทพแทนแทนแทนตึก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 
นี่
ซีวิวชั้น8ค่ะ มองเห็นสระว่ายน้ำข้างล่างด้วย
เนี่ยวิวนะครับด้านนอกนะครับ โหเมฆฝนมาแล้วนะครับ เนี่ยร้าน ที่เรากินข้าวเมื่อกี้นะครับ ไกลนิดเดียว สวยจริงๆครับเนี่ย ครับ
ไม่ต้องไปเอาหรอก
อะไร
รองเท้า
ใครจะเอารองเท้าใครจะเอาอะไรรีบเอาทีเดียวพี่ Ploy จะเอาไอโม่ครับ ส่วนของ
พลอยจะเอา
Pete
สไลเดอร์
จ้าเอ๋
น้อง Ploy อยากเล่นน้ำอ่ะ
เล่นน้ำโอ้โหมันฝนจะตกแล้ว
ช่วยด้วย
พีทมันตรงนี้
เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน
น้ำ
ตอนเย็น
ตอนนี้ยังไม่เย็น
ยัง
บ๊ายบายแล้วนะ
สวย
น้อง Ploy ได้ชั้น8
ไม่ ไหนโชว์หน่อยฟันหักแล้วเมื่อกี้
จะกินแล้ว
กุ้งสดมากกัดกุ้งจนฟันหัก
โอ้ยตรงนั้นฝนลงแล้วอะ
ลงแล้วไม่ได้ไปเที่ยวนอนที่โรงแรมมานอนพักโดยเฉพาะเลย
ตรงภูเขาอะ
เดี๋ยวมันก็หยุดแหละ
เนี่ยสไลเดอร์
เห็นไหมบอกแล้วว่าต้องมีเวลาอ่านหนังสือ
โน่นนั่นแหละนั่น
พีท ตอนเนี้ย ฝนตกหนักมากเลยนะครับเราไปเล่นว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำไม่ได้นะครับตอนเนี้ย
บนก็
เด็กมามองฝนอยู่นะครับ ฝนจะเข้ามาท่วมห้องเราไหมเนี่ย
นี่
ไหนครับ
เนี่ยที่พี่วางของเลย
อ๋อ
นี่สิน้ำมันไม่ยอมไหลออกไปอะเนี่ยมันมากองอยู่ตรงเนี้ย
น้ำไม่ระบายน้ำระบาย ฝนตกนะครับ
ฝนเริ่มจะหยุดตกแล้ว
เริ่มจะหยุดแล้วนะครับ
เก้าอี้นี้นิ่มมากเลยบิ๊กชอบ
นี่ครับ พี่บอยอยู่อีกห้องนึงนะ
เราไปจะพังห้องไปหาหยอย
ห้องติดกัน
ห้องติดกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ห้อง connecting room
ราคา420
เข้ามาเร็ว
มาเลยไปเลยไปเลย
เข้ามาเร็วเร็ว
ไปชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวประตูปิดก่อน
เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันนะ
เออมาเป๊ะๆจะตอนเนาะมาเซล
เข้ามาเร็วคนจะเข้าเปล่า
เอาชั้นหนึ่งเร็ว เร็วๆปิดเลย
เดี๋ยวประกอบไม่มาเหรอ
ไปนะ
มาตามหลัง
ประกอบไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวประกอบ
ตอนเช้า มาเกิบ
ต้องเดิน ขนาดนี้ถึงชั้นหนึ่งแล้ว วัน
แล้วเอามา
นี่ชั้นหก
ยังพีท
ชั้นหกอันนี้ชั้นหกไหนอ่ะ
เนี่ยลงชื่อเลย
โอ้ย
801กับ802เอาผ้าเช็ดตัวไป
8
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำข้างนอกนะ
0เขียนไม่ชัดอะปากกาเขียนไม่ตีแหละ0
เฮ้ยมีไอติมด้วยนะ
รับไป รับ
เฮ้ยมีไอติม
นี่มัน8
เอออันนี้ไอศครีมนี้อร่อยของหวาน
ใช่ใช่ใช่
ได้
แต่ว่ากินไม่ได้แล้ว
ทำไม
พี่พลอย
เบาหวานนะ แต่ให้เด็กๆกิน
เก็บ
ไปกินข้างบน
เรื่องข้าวที่
ไปเล่นทรายก่อนไหม
ใช่เดี๋ยวพอเล่นไฟทีหลังจะได้ตัวไม่ต้อง
เออ
หนาว
ไม่ต้องหนาวเออเราก็ต้องฉลาดนิดนึง เดี๋ยวเราไปเล่นทรายก่อนดีกว่าคนเล่นน้ำเยอะ
เราไม่ฉลาด
เออนั่นจะได้ล้าง
ไปไปไป ไปทางเนี้ย อ่ะไป โหน้ำ
ฝนตก
เนี่ยเดินตรงหญ้าเนี่ย
ตอนนี้ฝนตก พอจำได้ ตอนที่เราเพิ่งมาฝนตก
ใช่ใช่
ไอพิษ
ระวังนะครับ ว่าตรงนี้มี มีบาร์มีบาร์
หรือบาร์
นี่ไง
คืออะไรอ่ะ
คาเฟ่อะ ที่นั่งกิน
อ๋อ เรียกอะไรบาร์
ไปดูดิ
ตอนนี้เราเรียกไปนี่
เนี่ยตรงนี้มีทุ่นนะ
เดี๋ยวไปเล่นเท่าไหร่ดี บอกว่าจะเอาไอโม่มาให้คนเดี๋ยวพูดถึงนี้
อยู่ในรถเลย ลืมเลย เอาเราเดินลงเรือไปใครกล้าเดินบ้าง มาดูดิ
ไปไม่กล้าเดินไปขออย่างนี้
เห็นไหม โหสบายมากอะชิล
แต่ตรงที่มันเป็นโดดตรงทะเลมันก็ไม่ดีดูแล้ว
เร็วๆ
ไม่เอากลัวตกแล้วเจจะรีบไปทัน
โห Ploy ชิลมากอะ โอ้ เร็วๆเร็วๆใครกล้ามั่ง โอ้
มันขยับแล้วมันขยับแล้ว มันขยับแล้ว โอ้ยมันขยับแล้ว
มันขยับแล้ว
โอ้ยเจอปลาด้วยเจอปลาด้วยมันขยับแล้ว
โคงเคง อ้าว กลับเฉยเลย เดินไปโขดหินดีกว่า อัพ โหตรงเนี้ย
ขยะเยอะมาก
เนี่ยเตียร้านอาหาร ที่เรามานั่งเมื่อกลางวันอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยเดินสบายนะ สบายหรือเปล่าเนาะอย่างเงี้ย แต่ระวังหินนะ ไม่มีคลื่นนะครับแต่ระวังหิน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  ระวัง โหแค่เนี้ยเมาคลื่นเลยอ่ะ ได้ไหมเนี่ย
จะคมคามคมคามตก
อ่าฮะระวังระวัง
จนเล็บสุด
นี่ เนี่ยวันนี้เด็กไม่กล้าเล่นน้ำทะเลนะ ดูแมงกะพรุนแมงกะพรุน นี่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  โอ้คลื่นแรงมากเลยนะครับ เล่นทรายกันดีกว่า แต่ว่าอากาศไม่ร้อนสบาย
พีทแล้วนะ สามแล้วนะพีทอันนี้เป็นพีระมิด
Ploy เขาฉลาดนะเขาบอกว่าเขาเล่นทรายก่อนค่อยไปลงน้ำ
แล้วไม่ต้องหนาวตอนเล่นทราย เรามีสมอง
จะได้ไม่ต้องหนาวตอนเล่นน้ำนะครับ
นี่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 
เด็กๆมาเล่นน้ำนะครับสไลเดอร์นะครับ เร็วๆ
โอ้น้ำอะไรนะมันมาก
โอ้โหไม่ลื่นเลยอ่ะ <laughs> พีทมาเลย นี่ต้องอย่างนี้
อ๋อมันต้องนอน
ต้องนอนต้องนอนต้องนอน จ้ำ แข่งกันนะครับแข่งกันนะครับโอ้โห
พี่ถึงก่อน เก็บบีว่าจ้าสวยเปล่า
สวยมาก
โอเคใครไว้สวยกับกัน
Ploy มาก่อน อ่ะ1 2 3เอาเลยเร็วๆ โอ้โหเร็วๆ ขามีแรงหน่อยมีแรงหน่อย เร็ว ตัวนี้ชอบมาแทรก ตรงกลางนะตรงกลางเขามีที่นั่งโอ้โห เตะท่าพีท ไอ้ พี่ Ploy
ไม่เป็นไรแต่อะไร
นี่ดูพี่ Ploy เขาเป็นนางแบบ
ไม่ได้ไว้สไลเดอร์
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสกายบาร์นะครับ นี่ชั้น9คือ ชั้นบนนะสกายบาร์
ถ้าสายไม่ขาดจะไม่มีทางตกลงมา
นี่วิวนะ <laughs> มีคนโชว์ไฟหนีเด็กมาเที่ยว แต่ว่าเด็กอยู่ใกล้ๆนะ
ไม่เคยมีว่าตกลงมาถ้าสายไม่ขาด
เหมือนผีญี่ปุ่นเดี๋ยวนะ
คันนี้เลย
เดี๋ยวทำให้ดู
ต้องขึ้นไปติดลมบนข้างบน
ชั้น 9
นี่ เก๋
โหหลอนมาก <laughs> ถือตะเกียงอีกต่างหาก
ยกเว้นว่าสายไม่ขาด แต่ว่าถึงลงบน มันสูงจริงนะ ลงแล้วอะ
พี่เกาะ
แต่ว่าห้องเราอยู่ตรงนี้นะ
จะได้เห็นไฟ
คือมันเปลือกเลย
นี่ห้องเราอยู่ตรงนี้
ไม่ลงโขงลง
เอ๊ะ Ploy Pete
แต่ผมเคยวิ่งว่าว
นี่
ผมนี่เซียนว่าวนะ เพราะอย่างผมนี่ทำว่าวจุฬาผมเหน็บหลังไปโรงเรียนเลยเป็นคนขี้เหือะผมเอาว่าวเนี่ย
อันนี้เป็นสกายบาร์ นี่นะครับ
ปล่อยขึ้นไปอย่างเงี้ย ตอนประมาณสักตอน 4-5 โมงเย็นแล้วก็ปล่อยแล้วก็ใส่ธนูรู้จักใช่ไหมมันจะมีเสียงดื้อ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 ปล่อยไว้อย่างเงี้ยรุ่งเช้า
เดี๋ยวมีเพลงด้วยนะครับ
ยังอยู่ข้างบน
เฮ้พาเด็กๆขึ้นมาแล้วนะครับ <laughs> Ploy เมื่อกี้เจอผีปอบผีกระสือ
นึกว่า
Ploy เขาเจออะไรแม่อยู่ไหนอยู่ไหนเราก็ตกใจ
ตรงนู้นก็จะเป็นเพลงเล่นดนตรีสด
รู้นั่น ย่าตกใจมา Ploy มานั่ง
ของพ่อมาแล้วนะครับ
อ๋ออันนี้มันเปียก
กาแฟยามค่ำคืน
อ๋ออันนี้กระเป๋านี่นึก
หลังอาหารเย็นนะครับ
ว่ามี หมด
วันนี้เราไปกินอาหารเย็นที่ร้านปีชามา
ปีชา
ปีชาซีฟู้ด ของแม่ป๋อมาแล้วนะครับ
อร่อยมาก
อร่อยเหรอ
เขาบอกอร่อยมาก อ่ะให้พี่ Ploy ชิมจิ
พี่ Ploy ไปเจอพี่ Ploy แล้วอยู่ไงชนะเนี่ย
เออ อ่ะพี่ Ploy มาชิมจิพี่ Ploy มา
พี่ Ploy ถ่ายพระจันทร์
คนนี้ไงหากันเมืองเมื่อกี้
ด้านในนะครับ นี่
กินชาบูได้
เช้านี้เรา จะไปกินข้าวนะเราเตรียมตัวไปกินข้าวกันเราก็อยู่ที่ Worita Cove เหมือนเดิม พี่ Ploy แต่งเนื้อแต่งตัว โอ้โหหวีผม อะไรเนี่ย วิวตอนเช้า
พีทมาทา เดี๋ยวหน้าดำเหมือนเอื้อน อ่ะทาตุดทาคอทา
อากาศดีมากเลยวันนี้ มีคนไปเดินชายหาดแล้วครับ เช้านี้เราจะไปกินข้าวกันนะครับ พร้อม ไป
ก็คือห้องนี้เขามารองเท้าข้างนอก แล้วก็มือจะหาไปแล้ว
นี่อาหารเช้านะครับ
อันนี้หยิบไปทุกอันเลยเหรอคะ พี่อย่างนี้เลยใช่ไหม อะไรไม่ตักใส่ถ้วยอะไรเลยเนาะ
ขนมปังปาตั้งโก เค้ก ผลไม้ ไข่ดาว ไส้กรอก เบคอน วุ้นเส้น ผัดผัก อาหารเยอะข้าวผัดข้าวสวย น้ำเต้าหู้ พริกน้ำปลา ซาลาเปาติดซัม
สีเรียว
กาแฟเช้านะครับ กาแฟสั่งได้นะครับ ตอนเช้า นี่เมนู สั่งลาเต้ไว้นะครับ อาหารเช้านะครับ
มีซาลาเปาด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นว่าไส้อะไร ไส้หมูสับ
หมูสับ
แม่บอกพอให้น้องเพชร
อันนี้ติ่มซำ
ขนมจีบ
ชิมน้ำพอนิดเดียวพอ
ขนมจีบ
อร่อยอ่ะ
กินหมดเลยเหรอ
ยกหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวไปเอามาให้อีก ประกอบกินนม
เขาก็กินก๋วยเตี๋ยว
แล้วบอกซาลาเปาไส้อะไรอ่ะ
ก็
ซาลาเปาไส้หมูเอาอีกไหมลองชิมเลยน้ำส้มค่ะ
แค่ขอ
พออยากกินอันนี้
อาหารเช้า สดใหม่น่ากิน
ย่าไปไหนแล้ว
เอ้า